ศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาเก็บสถิติใน1วันมีเด็กหายไม่น้อยกว่า3คนเท่ากับว่า1ปีเด็กเกือบ 2,000 คนโดยที่2ใน3ของเด็กที่หายไปมีอายุน้อยกว่า15ปี ตัวเลขนี้นับว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจเป็นอย่างมากและอายุเฉลี่ยของเด็กที่หายไปหรือถูกลักพาตัวออกจากบ้านคือ4ขวบเท่านั้น เราจึงต้องการสืบหาความจริงเรื่องนี้โดยเริ่มจากเมื่อปี 2556 วันที่ 6 ธันวาคมน้องเดียอายุ 6 ขวบหายไปจากที่พักที่จังหวัดภูเก็ตภายหลังพบกะโหลกศีรษะและเสื้อผ้าเด็กห่างไป 3 กิโลเมตร สถานะคดีตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ ปี 2557 เมื่อวันที่ 21 มีนาคมน้องจันลาอายุ 7 ขวบหายไปจากแคมป์ก่อสร้างซอยพหลโยธิน 52 ภายหลังติดตามหาพบว่าน้องเสียชีวิตสถานะคดีตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ ปี 2560 เมื่อเดือนมกราคมน้องเดือนฉายอายุ 2 ขวบหายตัวลึกลับในหมู่บ้านกลางหุบเขา 5 ปีผ่านไปยังไม่พบตัว บทเรียนจากกรณีน้องเดือนฉายนำมาใช้กับการตามหาน้องจีน่านั่นคือตำรวจสอบปากคำบุคคลในบ้านฝักดาบและคนระแวกใกล้เคียงทั้งหมดว่าในเวลานั้นมีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรในพื้นที่อยู่บ้าง รวมทั้งเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ภายในบ้านและบริเวณรอบบ้านทั้งหมด และเมื่อปี 2563 วันที่ 11 พฤษภาคมน้องชมพู่อายุ 3 ขวบหายออกไปจากบ้านที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร พบเป็นศพบนภูเหล็กไฟหลังจากนั้น 3 วัน ปัจจุบันคดียังยืดเยื้อและไม่สามารถสรุปว่าใครคือคนร้ายแม้จะมีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน
มันมีหลักการวิเคราะห์อยู่ 2-3 เรื่องด้วยกัน ทั้งเรื่องช่วงอายุของเด็ก เรื่องพฤติกรรมแวดล้อมนะครับ สถานที่ที่หายตัวไปนะครับ หลายคดีเนี่ย มีในลักษณะที่อาจจะเทียบเคียงกับแผนประทุษกรรมเดิมที่เคยเกิดขึ้น อย่างเช่น เป็นกรณีลักพาตัวเด็กเนี่ยเราก็ต้องดูว่าคนร้ายเนี่ยจะมีโอกาสในการก่อเหตุได้หรือไม่ คนร้ายเป็นใคร หรืออาจจะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นจากปัญหาภายในครอบครัวอะไรเงี้ย คราวนี้เนี่ย การดำเนินคดีกับใครก็ตามเนี่ยมันก็ต้องเดินด้วยพยานหลักฐานนะครับ บางคดีเนี่ยมีความสลับซับซ้อนในแง่ที่ ไม่สามารถมีพยานหลักฐานมาบ่งชี้ได้หรือการเก็บพยานหลักฐานเนี่ยล่าช้าเกินไปรวมทั้งเวลาเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเดินเรื่องการสืบสวนเป็นพร้อมกับการสอบสวนนะครับ ต้องดูว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับต้องมีการตรวจสอบตั้งแต่ตอนที่เด็กหายตัวไปมีการสอบปากคำอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อให้พยานแต่ละคนหรือบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยสามารถที่จะให้การได้อย่างถูกต้องเพราะว่ายิ่งเวลายิ่งผ่านไปเนี่ยข้อมูลต่างๆก็อาจจะผิดเพี้ยนไปหรือเป็นเรื่องการจำเหตุการณ์ไม่ได้รวมทั้ง ข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีการเก็บอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากว่าในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการพบตัวเด็กแล้วพบศพเด็กแล้วหรือว่าเรื่องเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วดังนั้นเนี่ยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมักจะถูกละเลยหรือเป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่อาจจะเสื่อมสภาพนะครับ
ยังมีความจริงอีกมากที่ไม่ถูกหยิบมาตีแผ่และนำเสนอต่อสังคม โดยเฉพาะอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่ถดถอย และความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย เด็กที่มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างลำบาก จะมีแนวโน้มตกเป็นเป้าหมายที่ทำให้เด็กสูญหายมากกว่าเด็กในชนชั้นอื่น หากสืบความจริง โดยนำคดีน้องชมพู่มาวิเคราะห์ พบว่ามีแนวโน้มความเหลื่อมล้ำของสังคม คือ 1. เป็นเด็กผู้หญิง 2. เป็นเด็กเล็กที่ยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษา 3. อยู่ชนบท 4. ความยากจนในครอบครัว ในทางกลับกัน หากน้องชมพู่อยู่ในครอบครัวชนชั้นกลาง อาจได้เข้าเรียนในสถานดูแลเด็กเล็ก ซึ่งทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น
คือสิ่งสำคัญเลยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป ให้การ ปกป้องคุ้มครองเด็กหรือคนในสังคมได้ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะไปบอกคนร้ายว่าอย่าลักพาตัวเด็กหรือเฝ้าระวังคนร้ายได้ทุกฝีก้าวสิ่งสำคัญเลยมันควรจะเริ่มต้นจากการป้องกันแล้วก็ระมัดระวังภายในครอบครัวของตัวเองซึ่งเป็นสถาบันพื้นฐานสุดแล้วนะครับที่ จะให้การเฝ้าระวังมันแล้วก็ป้องกันเหตุนะครับไม่มีคนร้ายคนไหนเลยนะครับที่ลักพาตัวเด็กในระหว่างที่เด็กอยู่ต่อหน้าพ่อแม่จูงมืออยู่แล้วคนร้ายมากระชากตัวไปไม่มีเลยนะครับมีแต่ตอนที่พ่อแม่ปล่อยให้เด็กอยู่คนเดียวตามลำพังนะครับไม่มีเด็กคนไหนที่อยู่ๆตัดสินใจหนีออกจากบ้านโดยที่ไม่ได้นึกถึงพ่อแม่ตัวเองนะครับถ้าหากว่าพ่อแม่เนี่ยมีจุดเกาะเกี่ยวเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเนี่ยเวลาเด็กจะตัดสินใจทำอะไรที่มันอาจจะผิดพลาดไปเนี่ยเขาก็จะนึกถึงพ่อแม่นึกถึงผู้ปกครองก่อนเสมอนะครับแต่ว่าจุดเกาะเกี่ยวในครอบครัวเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับอาจจะด้วยปัญหาความรุนแรงความไม่เข้าใจกันหรือว่า วัยที่ต่างกันแล้วก็ไม่มีการปรับจูนกันมันก็เป็นผลทำให้ครอบครัวก็กลายเป็นตัวที่ผลักเด็กออกจากบ้านไปดังนั้นก็ต้องเริ่มต้นจากครอบครัวตัวเองนะครับในการที่จะป้องกันทั้งการหายตัวไปไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจากบุคคลภายนอกพาเด็กไปเด็กพลัดหลงด้วยตัวเองหรือว่าเป็นกรณีเด็กตัดสินใจหนีออกจากบ้านก็ต้องเริ่มต้นจากครอบครัวตัวเอง
จากสถิติคดีเด็กหายของศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาปี 2556 5 กุมภาพันธ์น้องหญิงอายุ 4 ขวบหายตัวไปที่งานประจำปีจังหวัดเลย 10 พฤศจิกายนน้องแม็กซ์อายุ 7 ขวบหายตัวไปที่งานบุญในวัดประจำอำเภอวังพะลุงจังหวัดเลยและ 6 ธันวาคมน้องการ์ตูนวัย 6 ขวบหายตัวไปจากงานคอนเสิร์ตที่ซอยแบริ่ง ซึ่งทั้ง 3 คดีจับคนร้ายได้คือนายหนุ่ยหรือนายติ้งต่าง ปี 2557 27 เมษายนน้องฟ้าอายุ 13 ปีหายตัวไปจากบ้านพักโรงงานที่จังหวัดสมุทรสงครามต่อมาพบว่าถูกข่มขืนและฆาตกรรมโดยน้าเขยของเด็ก 9 พฤษภาคมน้องเพลงอายุ 11 ปีหายตัวออกจากบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ต่อมาพบเป็นศพถูกข่มขืนและฆาตกรรมปรากฏภายหลังคนร้ายเป็นคนข้างบ้าน 5 กรกฎาคมน้องแก้มอายุ 13 ปีหายจากขบวนรถไฟสุราษฎร์ธานีกรุงเทพ ต่อมาทราบว่าพนักงานบนรถไฟข่มขืนแล้วโยนน้องออกมานอกขบวนอำพรางคดีตำรวจตามจับคนร้ายคือนายวันชัยแสงทองหรือนายเกม